There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor_Or_For นะครับ ตอนนี้ Gor_Or_For มีคู่รักในเกมแล้วนะครับโอเค
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็คือผมไปขอ add คู่รักกับไอตัว Slow Walker นะครับ เพราะว่าอยากได้กรอบโปรไฟล์คู่รักนะ เพราะว่าเราไม่มีคู่รักจริงอะนะ ไม่มีคู่รักในเกมไง เพราะว่าแฟนอะช้อปปิ้งอยู่นะฮะ
ศัตรูไปด้วยกัน
โอเค ก็ได้คอนเทนต์ด้วย แล้วก็ได้มาแนะนำการเดินเกมด้วยนะครับ เกมนี้เป็นผมเล่นเป็น Annette นะครับ แล้วก็ เกมนี้กด 5 มาตึงแน่นอนครับผมเลือก Annette มาเพราะว่าต้องการกัน carry ครับเพราะว่า carry ผมตัวเนี้ยแหลมแน่นอนนะทุกคน ยังไงเราก็ต้องกันตัว dive มันนะฮะ แล้วก็มีต้นไม้นะฮะ มาช่วยกันอีกทีนึง ก็คือได้ call กันด้วยนะครับเกมนี้เพราะว่า ถ้าไม่ call อะทีมผม ที่ออฟฟิศเนี่ยมันจะเดินกันมั่วๆฮะผมจะเป็นคนสั่งหลักนะแล้วก็ บอกมันว่าฟังอย่างเดียวฮะเพราะว่าผมเป็นสวนะ ไม่ชอบฟังใครพูดนะพูดอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคก็มาถึงก็เคลียร์กลางครับทีมมันมีดาร์ซี่แล้วก็แอนเน็ตเนี่ยเป็นตัวที่ แรงตายยากแล้วก็กันดีฮะแต่ว่าข้อเสียคือ mobility น้อยแล้วก็ damage burst ไม่ค่อยมีนะฮะมันต้องเป็นเรื่อยๆนวดไปนะ โอเคคิง ก็ได้ first blood จากทีมไปนะฮะแล้วก็เกมนี้ป่าเป็นมูลาดนะฮะเล่นยากนิดนึงนะเกมนี้โอ้โหแล้วเขามีมีน่าได้ดิมีน่ากดมาเจอ ลาวิลนี่ฮะเป็นตัวปั่น stack ชั้นดียังไงเคนเรามีเคนนะฮะเกมนี้เคนก็โอ้โหปิดมีน่าไปได้ฮะผมก็ assist รัวๆนะอยู่แถวหลังนะฮะแล้วก็เขามีลิกเตอร์ด้วยนะซี ก็ตึงๆไปนะครับเกมนี้โอเคเราก็ไม่มีอะไรมากครับเคลียร์กลางแล้วก็ชิ้นแรกที่ผมออกเนี่ยปกติผมจะไม่ออกตัดเลือดนะฮะชิ้นแรกแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเป็นสายกันเพื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ออกตัดเลือดไปเลยฮะเพราะว่า damage ไม่ได้อยู่ที่ผมนะเดี๋ยวเราค่อยไปตอนหลังๆค่อยมี damage นะฮะจิ้มมาเลยฮะตัดเลือดมาเลย โอเคแล้วก็จะสู้กันที่มังกรฮะโซนไปก่อน ยังไงดียังไงดีผมก็วางมังกรอยู่นะครับ โอ้ตรงนั้นนัวฮะมูราดได้สับไหมเนี่ย 6นะฮะต้องถอยแล้ว3 stack แล้วก็ยังไงมูราดพยายามรอเล่นนะครับผมยังไม่มี Hurricane Wall นะรออีกนิดนึงโอเคแล้วก็ punish ไปได้นะครับไอตัว ทิกแนกนะช็อตนี้ก็กันให้เพื่อนยิงนะครับแลกมีหน้ากับมูราดไปซึ่งไม่คุ้มนะฮะเรา เสียป่าไปนะแล้วก็เคนนะครับมาปิดข้างหลังแล้วยังไงไม่รู้ชึบชับเกาดาซี่ไปได้1ครับแล้วก็ลาวิลก็ปิดตัว คลิกแนกไปได้อีก1นะครับโอเค แล้วก็กัน wave ครับแล้วก็มูราดตายนะ โอเคเราก็ทำอะไรไม่ได้ฮะก็ต้องแล้วป่ามันเหลือหลายหลุมด้วยนะ เราก็ต้องเคลียร์กลางก่อนฮะตรงนั้นให้สู้ชีวิตไปก่อนยังไม่4นาทีนะครับ โอเคมีต้นไม้ช่วยกันอยู่นะแล้วก็เขามาเล่นตรง buff แดงแล้วครับแล้วมีดาซี่นะ ต้องอย่าให้ดาซี่เข้าเลนนะครับโอ้โหคลิกแนกมากระโดดผมใส่ ulti เลยครับ กันไว้ก่อนนะแล้วก็ต้นไม้อยู่ผมมี flicker นะฮะโยกไป1ที โอเคมันใกล้4นาทีแล้วเราต้องไปเล่นตรง carry นะฮะ carry เขาเป็นลินดิสนะครับ คือก็ ชุดเดียวหายฮะถ้าเราโดนนะโอเคไขมีหน้าครับ เฮ้ย โอเคดีนะลาวิล flicker ยังมือไวอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ ไม่งั้นน่ะโดนมีหน้าปั่น stack ขึ้นมานะฮะโอ้โหต้นไม้จะได้ครับลินดิส flick ผมใส่เกาะให้ต้นไม้ถอยมาก่อนครับ จะเอาป้อมนะครับ4นาทีแล้วเพื่อน4นาทีแล้วเอาโอ้ลินดิสวางกับดักเคลียร์ creep สวยนะต้องรีบยิงป้อมนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ ถ้าลินดิสไม่ได้วางกับดักเนี่ยป้อมแตกแล้วนะฮะคือแปลว่าเขาเอาพลังแฝงตัว minion kill มาด้วยนะเคลียร์ creep ข้างหลังไปได้พอดีเลยนะครับ เสียดายจัดนะ ช็อตนี้ถ้าได้ป้อมเนี่ยคือเราจะเล่นง่ายนะครับเราจะสลับเลนนะ โอเคไม่เป็นไรเราสู้ชีวิตกันต่อไปครับ แล้วก็ยังไงดีแอนเน็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกรักผมตัวหนึ่งเลยฮะก็ ไว้สำหรับการ carry แหละไว้เป็น sup 2นะฮะ แล้วก็ข้างล่างเขาจะมาสู่ขอป้อมนะฮะถ้าปล่อยได้ก็ต้องปล่อยแล้วแหละเขา3คนนะต้นไม้ผมบอกน้องว่ากลางไว้ตายก็ตายฮะแล้วผมก็มี ulti ฮะผลักลินดิสไปแล้วก็มีหน้าก็โดนไปอีกฮะ สวยงามนะต้นไม้คืออึดจัดนะค้ำ8นะฮะ แล้วก็ยังไงลาวิลยิงไปฮะโอ้โหแล้วลิกเตอร์ก็โดนเก็บอยู่ข้างบนครับ ตรงกลางต้องไปเคลียร์ creep แล้วฮะแล้วก็ ดาซี่เจอกับมูราดนะผมมี skill 2เพื่อให้กลับเลนได้เร็วรวดเร็วนะฮะสบายอยู่แล้วแอนเน็ตนะ รวยๆฮะแต่ว่าไม่ได้ kill นะ007เจมบอลนะฮะ skill ตอนนี้ ต้องสลับแล้วหรือเปล่าครับแต่เนาะยังจดๆจ้องๆอยู่นะ ได้ป้อมแล้วสวยงามครับไปรับเคนซะหน่อยได้ตัดเลือดแล้วมีน่าจะยืนลำบากขึ้นเยอะนะฮะ ถ้าแอนเน็ตได้ตัดเลือดนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นอาโกนี่นะครับเพราะว่าต้องการ damage กัดนะ ก็มันจะเริ่มแรงตอนอาโกนี่นี่แหละครับเฮ้ยยังไงผมมีวางโล่นะยังไงโล่ไปทีนึงครับ ให้โล่สิเฮอริเคนวอลโอเค
An enemy has been defeated.
มีหน้าก็โดนลาวิลไคไปฮะแต่ว่า last shot ได้คือต้นไม้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
last shot นะครับ ตรงกลางฮะมูลาดบอกว่าการป้อมกลางได้ใช่สิมต้องเป็นหน้าที่ฉันอยู่แล้วป้อมกลาง
ฝากดูแลป้อมด้วย มังกรของเราถูกโจมตี
ตัดมาเลยฮะน่าจะฟาร์มยาวๆนะข้างบนไปปิดลินดิสกันครับช็อตนี้ เคนจะ blink ไปฟันลินดิสไม่ได้นะฮะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Been destroyed.
ลินดิสหนีกลับบ้านก่อนแล้วก็ยังไง ผมต้องไปการป้อมล่างครับมีลิกเตอร์เช็คทุกพุ่มนะ
夢と希望の代名詞になるなんて。
ปลอดภัยฮะแต่ว่า เขาไปเอา dark นะทีมผมนะ โหมีคิกแนกไปหม่งตรงนั้นนะผมอยู่ไม่อยู่ช่วยนะ
An ally has been defeated.
ก็พยายามคอบอกทีมถอยนะฮะแต่
ไม้ด้วย
เลือดมันเป็นนักสู้นะฮะแล้วมูลาดโดนดักเงาหรือเปล่าโอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเกมนี้เล่นไม่ออกฮะ
Has been defeated.
โอเคฮะผมอยู่คนเดียวนะ ส่วนเขาก็คือ4นะฮะขาดด้วงนะผมก็เดฟป้อมสุดพลังนะฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคฮะ 2 1 1 แล้ว 2ยิงระยะปลอดภัยเอานะครับเดินไปเดินไปเพราะว่าต้องการลด cooldown นะฮะโอเค creep เคลียร์ จบไปฮะแล้วผมมีตัวแวนการ์ดมาช่วยดันนะครับ รอเพื่อนเกิดก่อนทุกคนไม่ต้องไปรีบตายนะเวลาอยู่คนเดียวนะฮะ เน้นปลอดภัยนะยังไงลาวิวยิงไปโดนมีหน้านะฮะโอ้โหแดงๆฮะกดเลยฮะเฮอริเคนนะกลับบ้านนะครับ เหนื่อยเลยเหนื่อยตัดกลับมาฮะหลังจากกลับบ้านเขาจะไปปิดลิกเตอร์กันข้างบนทำไม มันฆ่ายากไอ้น้องอ่ะเราก็ต้องตามไปช่วยฮะไปโซนลินดิสไว้ก่อนแล้วก็ข้างหลังมาแล้วนะผมเฮอริเคนผลักลิกเตอร์แล้วก็โซนลินดิสออกไปนะครับโอ้ถอยถอยถอยผม flicker ฮะแล้วดาซี่จะเอาผมฮะ วางมาผมหลบโยกฮะโอ้โหแต่ว่าเลือดน้อยเกินไปที่จะดิ้นได้นะครับ แล้วก็ยังไงโอ้โหจังหวะนี้ต้นไม้ตบมามึนเนี่ยฮะ ผลักออกไปฮะอย่ามาใกล้ผัวฉันนะฮะ
An enemy has been defeated.
ลาวิวเป็นของฉันเธออย่ามายุ่งใส่เกาะลาวิวลาวิวไม่ยืนไขเลยฮะเนี่ยดูดิ มันยืนจนมีหน้าเดินเข้ามาปั่น stack ฮะจะบ้าตายมันบอกว่างานเข้าฮะตอนนั้นนะ
Enemy onslaught.
นั่นแหละแบบมีคนตามงานพอดีฮะยิง ulti มาไม่โดนนะนิดเดียวดีนะที่ลาวิวไม่ตายคือยังไงเกมนี้เราต้องปกป้องลาวิวสุดฤทธิ์นะเพราะว่าเขาคือ damage หลักเลยนะ หลักเลยอะแบบถ้าตายก็คือเกมแบบไม่มี damage เลยฮะ เอาป้อมกลางฮะด้วงจะมาผมก็กด ยิงดิสเซนเกะนะฮะไม่รู้ชื่อท่านะฮะก็คือเฮอริเคนกลับหลังใส่เกาะครับไม่รอดต้นไม้เฮ้ยถอยถอยถอยเพื่อนลาวิวอย่าเดินนำฉัน ระวังโดนโหม่งฮะใส่เกาะให้ลาวิวไปหนึ่งทีนะ แล้วก็ยังไงดี มีไปเคลียร์แท็บครับโอเค เคลียร์แล้วก็หนีมาครับลาวิวเปิดมังกรเลยเหรอเราคนน้อยกว่านะ ฮัลโหลไปช่วยลินดิส เอาตรงลินดิสโอ้โหดีนะเคนไปแลกกับลินดิสไปได้ฮะสวยงามนะ shutdown ลินดิสไปได้เคนก็น่าจะมีตังค์นิดนึงฮะ หลังจากอาโกนี่เนี่ยชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่เด็ดที่ทำให้มีน่าเนี่ยเดินไม่ค่อยออกนะครับนั่นก็คือตัว Frosty Revenge นะฮะก็คือไว้แก้ทาง fighter แบบลิกเตอร์เนี่ยจะมาได้เนี่ยผลักออกไปฮะอย่าไปยุ่งกับลาวิวแฟนฉัน แล้วก็ยังไงต้นไม้มาฮะลาวิวยิงแหวกกลางไปไม่โดนนะ ไม่รู้กันมันกี่ตัวฮะมีลิกเตอร์อยู่ในนั้นนะมีเสียงเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ยังไงผม call บอกปิดลิกเตอร์ครับอยากให้มูรัดมาช่วยปิดลิกเตอร์หน่อยแล้วก็เจออ้าวมีหน้าฮะ ยังไงโดนดักเงาแล้วมูรัดเอาละเราโดนอยู่ในวงล้อมแล้วฮะแต่ว่าผมมี Hurricane Wall นะครับ ยังไงก็แล้วแต่อย่ายุ่งกับแฟนฉันนะฮะโอ้โหแล้ว หวานเจี๊ยบเกมนี้หวานเจี๊ยบโยนนิดหน่อยนะฮะเนี่ยก็คือโดนเก็บไปครับมันเล่นยากคนมูราดป่านะแล้วก็เอาอีกแล้วไอ้ลิกเตอร์มายุ่งแล้ว ปล่อยมันไปก่อนฮะผลักไปเลยครับ กันนะแล้วก็ด้วงก็ตายไปครับส่วนผมก็ตายด้วยนะฮะ แล้วก็โอ้โหต้นไม้ตบบ้องหูครับเก็บลินดิสได้สวยงามนะ เอาเพลย์จัดๆนะฮะน้องอี้หลงนะต้นไม้นะ อย่างกับนึกว่าฮานทีมอะไรอะ โหรนะฮะ ยังไงเปิดมังกรนะแต่ติด debuff อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันชอบเปิดตอน debuff กันนะฮะ ไปไม่เป็นไร ลิกเตอร์มาก็ผลักอย่างเดียวครับโอ้โหลาวิว flick ข้ามคือสวยนะช็อตนี้แล้วก็กลับมาเอามังกรได้ครับ ลุ้นฮะแล้วก็เปิดก๊อตมาเลยนะเลนล่างนะครับ ดันทุกทางครับแล้วก็ ยังไงโอเคให้มันเดิน slow นิดนึงฮะ เคลียร์ creep ก่อนครับชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นเจาะเกาะนะครับเจาะเกาะเวทนะ Staff of Nu ก็โซนๆไปก่อนครับอันนี้คือบอกน้องเอาป้อมอย่างเดียวนะ มันเกิดแล้วนะต้องระวังแล้วนะครับ อย่าโดนจับนะมีด้วงนะครับด้วงกลางปีกสยายมาแล้วนะ แล้วก็ยังไง มีใครอยู่ตรงนั้นไหมนี่มีหน้าก็โดนซีซีจากผมไปรัวๆนะฮะ ก็โอ้โหจับมา3ครับผม Hurricane Wall ลาวิวกดท่า2สวยนะ สรุปว่าไม่มีใครโดนดึงกลับไปครับแล้วก็ดาซี่ก็โดนอยู่ในบ่อลมของผมครับผม flick ข้ามมานะครับต้นไม้โซนให้อยู่ลิกเตอร์โอ้ลิกเตอร์ไดครับผมไม่มี Hurricane Wall นะครับ แต่ว่าเนี่ยวาง skill ไปเจ็บๆครับแล้วก็ผมเลือดแดงๆมูลาดมาเก็บลินดิสติได้ช่วย สวยจริงๆฮะนี่เริ่มได้เล่นนะฮะ โอเคแล้วก็วาง skill 1และ skill 2เคลียร์ไปฮะ เนี่ยขนาดนัว fight ขนาดเนี้ยตาย2ฮะนี่ไงพูดอยู่แมปตาย2กลายเป็นตาย3เฉย เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ยังไงข้างบนลิกเตอร์เล่นอยู่ข้างบนอีกแล้ว ตอนนี้มีก๊อตแล้วนะครับ ต้องหาจังหวะเอาก๊อตแล้วนะ อ้าว เคนโดน shutdown ครับ ไม่ดีแล้วทีมผม แล้วก็ต้นไม้โดนดึงนะฮะ ต้องย่อแล้วครับต้นไม้ แล้วก็ ยิงวงนอกครับ ลิกเตอร์จะเข้ามาก็เหมือนเดิมครับ ท่าเดิมเลย ถ้าลิกเตอร์เข้ามาโดนฮะ เอา แล้วก็ผมก็ยิงกระสุนลม last shot ไปได้นะครับ ก็จะมา take นะฮะ โอเค อะไรด้าตายแล้วเล่นเลยอะไรไม่รู้นะฮะ ยังไง ยังไง ไปโซนน้อง ไปโซน โอ้โห แล้วเขาจะมาครอบ dark นะครับ ผมยังไม่มี Hurricane Wall นะ โอ้เขามาสวมฮะ มีแล้วมีหน้ามันเดินดึงโดนได้ไงอ่ะ ผมกด Hurricane Wall นะฮะ โอ้โห แล้วเรียบร้อยฮะ ลาวิวยิงเก็บมีหน้าได้นะครับ ช็อตนี้ยังไง
Ally has been defeated.
อ้าว ลาวิวตายได้ไงวะเนี่ย หลับตรงไหน นี่ไง มันหลับตรงไอ้ด้วงนี่แหละ ดักอยู่ในพุ่มนะฮะ แล้วก็ทีมเขาได้ก๊อตนะฮะ อยู่ๆที่ผมต้องจากได้เปรียบกลายเป็นต้องมา def ก๊อตนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาผมก็ต้องอยู่สูงฮะ เพราะว่าให้ตัว ลาวิวมาเคลียร์ก๊อตนะ ถ้าไม่ใช่ carry นี่คือแทบเคลียร์ก๊อตไม่ไหวนะ patch นี้นะ ต้องคน damage จัดๆแล้วก็ยังไง เคนตายนะฮะ เคนโดนตอนนี้โดนเปิดตำแหน่งรัวๆนะครับ โอเคลินดิสจะมาปิดนะครับ แต่ผมมีเฮอริเคนนะดีนะ สไลด์มาแล้วไม่ติดยิงนะครับ ใจเย็นๆ เคนบอกกดเกิดไม่ทันก็งงเหมือนกันนะ กดเกิดอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ยังไง เราให้โอ้โห แล้วเฮอริเคนวอลมั่วนะฮะ ให้ต้นไม้เป็นแนวหน้านะ แล้วก็เราเสียป้อมกลางเฉย อยู่ๆไปกดลั่น Hurricane Wall ฮะ เดินแล้วไอ้ cooldown Hurricane Wall ลดแบบ รัวๆนะฮะ 13 วิ แต่จริงๆไม่ถึงแล้วฮะ ในความเป็นจริงก็คือ 7-8 วิฮะ เพราะว่า เราต้องเดินตลอดอย่างกับซูเปอร์แมนนะฮะ แล้วก็หรือไม่ก็ว่างๆก็ skill 2ได้นะครับ มันก็สามารถช่วยได้นะ skill 2ก็ cooldown ประมาณ 4 วินาทีนะจาก 7 นะ เพราะเราเดินตลอดนะฮะ อ้าวเนี่ย Hurricane Wall มั่วนะฮะ 35 วินะ ตอนนี้คือ 19.07 นะ ผมจะดูว่า จริงๆแล้วมันประมาณกี่วินะฮะ ถ้าเดินตลอดนะ เนี่ยก็ skill โซนๆไปครับ ยังไง แล้วลิกเตอร์ โอเค ลาวิวซุ่มอยู่ตรงพุ่มนั่นฮะ โอเค ผมต้องไปเคลียร์ป้อมกลางก่อนนะครับ ลาวิวยิงมาฮะ Hurricane Wall มานะครับ ใช้อยู่ที่ประมาณ 21 วินาทีนะฮะ จาก ที่มันนับ cooldown 30 กว่านะ ก็เนี่ยตามนั้นนะ แล้วก็ยังไง flick ไปโดน เฮอริเคนใส่ลินดิสฮะ ลินดิสตายต้องซ้ำแล้วนะครับ โอเค หายฮะ เป็นโอกาสจบบ้านของผมครั้งแรกนะครับ ยังไงดี ป้อมก็สู่เกมนี้คือตึงนะฮะ 19 นาทีนะทุกคน นี่ก็เลยตัดเฉพาะเน้นๆมานะ มันก็ได้แค่นี้ฮะ แล้วก็ยังไงด้วงสยายปีกครับ เหมือนอัลมอนด์พีนะ ก็วาง CC ไม่ให้ลิกเตอร์เข้ามาครับ ผมก็ใส่ไปครับ มีเฮอริเคนวอลครับ จัดเลยครับ ให้ carry ยิงนะ แต่ลิกเตอร์เขาได้มาจากข้างหลังครับ ผมใส่เกาะก่อนนะครับ มีใครตายบ้างไม่รู้ มั่วซั่วนัวหมด ผมเกือบตายนะ ยิงบอลลมออกมาฮะ แล้วก็ยังไง เรียบร้อยฮะ ทีมเขาตาย 4 นะครับ ยังไงแล้วเราก็น่าจะจบบ้านได้แล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โห ด้วงก็มาจะ โดนผมไปอีกทีหนึ่งฮะ โอ้โห ในอย่างเดียวนะฮะ แต่ก็จบเกมหรือยังฮะ ยังอยู่ครับ มีหน้าเกิดมาเดฟผมเฮอริเคนวอลสวนไปครับ ยิงเลือดแดงๆ อยากเก็บ S ครับ แต่ผมไม่ทันนะฮะ ปิดไปโดยลาวิลได้นะฮะ โอ้โห เดือดจริงๆฮะเกมนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดทั้งหมดนะฮะ โอเค เป็นกำลังใจมากๆเลยนะ ผมขอ ทำจะกลับมาทำคลิปอีกทีหนึ่งเนี่ย คือคืนวันเสาร์นะฮะ ขอพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ แล้วก็ไปฮาร์เบอร์แลนด์ก่อนนะ โอเค เกมนี้ได้เหรียญทองซัพพอร์ตนะฮะ แต่ฉันเล่นเป็นเมจนะฮะ แต่ MVP ก็ได้แก่น้องอี้หลงของเรานั่นเองนะครับ ต้นไม้ของใครก็ไม่รู้นะฮะ โอเค สกอร์ของผมคือค่า 5 ตาย 4 assist 21 นะฮะ 2 คลิปนี้ assist รัวๆนะทุกคน โอเค วันนี้ไปแล้วครับ Happy Weekend นะ สวัสดีครับ